สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวดำครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะจะเสริมกับสิพาพี่น้องนะคะกินข้าวกินน้ำแล้วก็พามาลุยหนองต่อค่ะ บวกน้อยๆค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิมีป่าบ่เด้อค่ะแต่ว่าหกแน่เนาะเธอเนาะ
แม่น
เสียดายเพิ่นมีบวกป่าหลายอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเอาดินถมแบบนั้นแล้วก็
บวกหน่อยกันครับ
เสียดาย เทื่อเพิ่นแล่นขึ้นมานี่ซะดิเนี่ยค่ะ บวก
มันตีนรถถมปุ่ม
เทื่อมันตื้นรถดิน แล้วเพิ่นแล่นขึ้นมานี่ ก็เลยสิร้องป่านเบิ่งสิร้องให้นายหูดำเพิ่นอันนั้นเบิ่ง อิหยังกันล่ะ
เดี๋ยวสิสาเบิ่งครับ
ลองสะเบิ่งค่ะ ว่าสิมีป่าบ่ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เลิกพร้อมเพิ่นสึกกับมักหาอยู่หากินแบบนี้แหละนี่ อันอหย่างกันล่ะแบบสาป่าน่ะเนอะเนาะ
แม่น
บวกเล็กๆน้อยๆก้อนค่ะ น้ำป่าไหลมาน้ำอันนั้นอันนี้จังซี่เสริมมัก
ไปครับนี่
เอาใส่มือวิดเอาเด้อค่ะ อยู่ปะ
อยู่แล้วเถอะ ไปครับ
แล้วสิสาขึ้นถึงเป็นปะ
แม่นเถอะ
นี่พี่น้องบวกเล็กๆแค่นี้ค่ะ เอา บ่ต้องตั้ง ตาไปโลด นี่ลองเบิ้งค่ะพี่น้อง มืดเดียวเลยแหละมันบ่ น้ำบ่หลายค่ะ แต่ว่าป่าบ่บ่อนบ่หยังเด้อค่ะ แต่คิดว่าป่าเพิ่นสิไปใส่คันเพิ่นบ่มาจังซี่นะ คิดบัดเทื่อเพิ่นบืนขึ้นมาอยู่เทิงเนาะเธอเนาะ ลองเบิ่ง บ่ได้ก็บ่เสียหายดอกพี่น้องถ้าเสริมมา กับนายหัวดำลงแค่แรงนึง ว่าคันมันเลิกหลายเฮาก็ยังบ่สา คือสาบวกนี่แหละที่ว่าสิมาสามื้อนี้ดิเนี่ยค่ะ ถูกถมไปก่อนละ บ่มีน้ำสาไปค่ะพี่น้อง สาไปก่อนค่ะ ปลาน้อยปลายังบ่ออกมาเลยดิเถอะ เป็นตามีปลาบ่ ลองเบิ่งเนาะ เห็นบ่อนเห็นหยังบ่ คันบวกนั้นบ่คือเฮาก็บ่ต้องสาบวกนี่ เฮาก็ไปหาบวกใหม่ มีปลาบ่อนจักโตอยู่บ่เธอ ฮะ ลองมันก่อนเนาะ เด็กสิบกแล้วตอนน่ะ มีหยังบ่ บกแน่ล่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่เห็นวีแววป่าแล้วค่ะ สิคือบ่เนาะซานนี่เนาะ มีจักโตบ่เธอ อย่าไปแง่เด้อ
ทำใหม่ด้วยเถอะ
ได้ปูสองตัวค่ะยังบ่ทันได้ปลาพี่น้อง เป้งจากนี่ลองเบิ่งมันนะค่ะเนี่ยมันบวกน้อยๆนะพี่น้อง นี่ล่ะเป็นไหลคืนมาก่อน
เก็บมั้ยเถอะ เก็บยัง เก็บปูอ่ะ
นี่ โอ้ย
นี่อย่างเถอะ
ปลาคอหน่อย
นี่รีบๆไปพูดนี่ พูดหน่อยขอหน่อยนะ
ปลาคอหน่อย คอหน่อยที่ปู ที่ติดตามมาแล้ว
เบ็ดไป
ปูกัน ปลาคอหน่อย <laughs> สาบอนี่มาสาป่าปูแล้วค่ะ
บ่ได้เลยครับปลา
ป่าก็มีเนาะ
เพิ่นถมแสดงว่าเพิ่นออกบ่ได้ เพิ่นออกบ่ทันครับ ไปครับ ปูหลายเถอะเอาแต่ปูอีหลีบ่
โอ้ย ย่านสาได้ปูอยู่ดอกเธอ
เก็บปูเลยครับคุณเหยียบตัวนึง ปู
ป่าบ่มี
นั่นเหลืออีกตัว
สาเอาปู ปูอยู่ถึงปูอยู่หลุมนะ
นี่ปูอีกตัวนึง
ไป
นั่นอยู่บักผักบุ้งข้างหน้าปู เป็นระเบิด
หอย
ไปครับพี่น้อง
หอยกระปู
บ่มีบ่เลย เบิดครับ
เบิดละ เดี๋ยวตะปูอยู่ถึงกัน
ไปครับ ปูนะครับ ปูหอยเด้ในหอย
นี่นะ
นี่จะปู
นี่ปูล่ะ
ปูตัวหนึ่ง ตายครับ บ่ไหมครับ
นั่นค่ะ ไปบ่อไหมพี่น้อง
ลองเปลี่ยนบ่อไหมนะพี่น้อง
ป่าแลนพี่น้อง เอาหอยนี่เถอะ หอยเก็บเดี๋ยวละ เดี๋ยวละ แบบอยู่ สลัดนี่ใส่เข้ามา
นี่
เอาเดี๋ยวไปเอาถังมาบ่
มาเถอะ เห็นไหม
เอาหอยกัน โอ้ พี่น้อง นี่ก็ล่ะเพิ่นเข้าไปอยู่ในถ้ำพี่น้อง
มันอยู่ในถ้ำ นี่เถอะปลาเข็งตัวนึง
เข้าไปอยู่ในถ้ำ ไม่ใช่อะไรเขาจะออกมาได้ปะเนี่ย
เป็นอยู่ในถ้ำแล้ว
ในถ้ำนี่
ไปครับ ไปเถอะ
เข็ง
เข็ง ไป
เฮ้ยปลาคอ เข่งปลาข้อเหลืออยู่ที่เธอ
เขาปะ
เอาว่าเขา
นี่หลังปลาคอน หลังเห็นหลังอยู่นี่ ว่าเขาอีกดิตัวปลาคอนนี่เออ
นี่ค่ะ คอพี่น้อง
ไปครับ
มันอยู่ได้หนีนั่นเนี่ย ปากกานี่ โอ้โห ปลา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 
ปลาใหญ่ปะ ไป
หอยเถอะ
สองหอยปะ เล็ดปะ
หาน้ำกันดู
ใช่ครับ เปลี่ยนกันครับพี่น้อง เก็บปูเก็บหอยครับ
เก็บปูเก็บหอยกันค่ะ มื้อนี้มาเอาปูกับหอยกันเลยตัวน้องเถิน เอาทางไหมเนี่ย
ปู
มาสาปูกับสาหอยมั้ง
มีแต่ปูครับ
เก็บปูกันค่ะ คนไหม โอ้ย กะขวด เก็บหอย เก็บปูเก็บหอยพี่น้อง เนี่ย เนี่ยปลาอยู่ นี่ปลาเขาก็บ่มี ปลาเขาก็บ่มี ปลาบ่มี เธอเบิ่งเธอเห็นไหมเธอมี
ซาหอยครับพี่น้อง
ฮะ
ซาหอย
เบิ่งเธอเห็นในนี้ปลาบ่
ครับ เก็บหอยครับ
เขาบอกว่าเขาจะมาเก็บเอาหอยเนาะ หอยหลายหลายพี่น้อง ปลากันนี้ นี่ ปลาเข็งปลากระเดิดพี่น้อง
เป็นสมัครหอยครับ
ส่วนมากจะเป็นหอยเด้อค่ะ ปลาเข็ง เดิดหอย <laughs> มาเก็บหอย มาเก็บหอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ หอยน้อยใหญ่ตัวนี้เถอะ ปูอยู่หม่องเท้าเถอะ
คุณน่ะ หอยนะ อีกหน่วยหนึ่ง ตอนนี้
เก็บเอาหอยครับ ได้หอยหลาย ค้างไว้ต้มครับ
ไม่พี่น้อง หอยน้อยๆนี่แน่เอาไปเลี้ยงได้เลยค่ะ คุณน่ะเห็นไหม
เดี๋ยว
คุณน่ะ
บ้า บ้า ดี
มาเด้อมาเก็บหอยเด้อ เก็บหอยน้ำบ่
บ่ บ่มีกระบุด
เก็บหอยน้ำสะเสริมบ่
บอกแม่
บ่มีกระบุด
บอกแม่โบเด้อซื้อกระบุดให้แหน่
บอกแม่โบซื้อกระบูดให้เด้อ
ตัวบ่มีกระบุด
ตัวแบบบอกแม่โบเด้อ
บอกแม่โบซื้อกระบูดให้
โอ้ปลาโอ้หอยหลายอีเธอได้แกงต้มอยู่
ยายชื่อฮะ นู่นไปไกลๆเลยก็มีหอยดิดูหอยขุดแล้วนู่นหอยใหญ่อยู่นั่น
โอ
เห็นไห้ม โตเจอแล้วไปเอา เห็นไหม
เห็นแล้ว
เขานี่ดำๆนั่นไง
<laughs>
ดูให้หลุมไง
มาเก็บช่วยหน่อยเร็ว
อันใหญ่ นู่นเห็นแล้วเล็ก
มาเก็บช่วยกันเร็ว
ตัวเขียนไม่เป็น
เอา
ตัวไม่มีกระบุด
ให้ยืมเอาไหมนี่
พี่โนมีกระบุดโนแย่งกระบุดเอาโตไป
อ๋อเหรอ
โอ๊ย
เดี๋ยวบอกแม่โบซื้อให้ใหม่นะ
โอ๊ย นู่นไปไกลๆเลยนู่นเห็นไหมหอย
หอยใหญ่เหรอ
ใช่
หอยจูบกระไรอยู่เถอะไปน้ำเลย โอ้ย
มีอีก มีหอยด้วย
ป่าที่เขาเห็นก็ว่าเห็น
เป็นลงทอ
นู่นเห็นไหม น้ำปลาน่ะ ปลาก็อยู่
เนื้อปลาคอปลาคอ
ว่ะ
เดี๋ยวปะ
เดี๋ยวละเถอะ
ไหลอยู่หมู่ไม่น่ะ
ท้ายปลาน่ะ
เห็นไหม นี่มองข้างหลังพี่ บวกข้างหลัง
เก็บเลย
บวกอีบวกนี่เออนี่ละบวกนี่เด้ปลาคอน่ะ
เจ๋
โอ้
นั่นละ
ไถ ไม่เห็น
นี่ได้แล้ว
บอกค่ะ
ขอดูปลากระปูหน่อย
นี่ไง
นี่ไง
อุ้ยใบเดียวเดียว ใบ นี่ไงใบ ไป ไป เอ้ย เห็นปะไปเยอะ ไปเยอะ
ปลาคอยังคือบ่
เบ็ดละบัดเถอะเต็งน้ำซิ
บักลาน่ะไปตัวปลากระลุงหางบักลาไปตัวปลากับลุงหางได้
ฮะ เดี๋ยว
หลีบอยนะครับพี่น้อง
พอแล้วเนาะ ปิดนี้ไว้ก็
หลีบอยนะครับคุณ ไปครับ ได้หลายดีครับหอยก็ได้พูดครับพี่น้อง เขาบ่ได้ปลาอ๋อหอยเอาปูให้ไปนะไปต้มครับ
เบิ่งค่ะตาปลาแล้วสิร้องเบิ่งเครือมันอีกมาเกิดอยู่นี่ต้นหนึ่งค่ะ ต้องสิมีหัวเราไปได้ค่ะเพราะว่าดินแก่นๆ ในหูดำขุดมันกันนะคะ โอ้พี่น้องเพิ่นยังว่าเป็นหัวขันเด้หัวจะเป็นหัวนิดหน่อยนึง
ปกติยาวพี่บ่เถอะ
โอ้เหงา เครื่องแขนหนึ่งเธอเลยแหละขันบังดินงาม
โอ้ อันนี้โอ้โหโหโห
ๆเบิ่งผลงานเขาพี่น้อง
เป็นโยกดีอะ
เมื่อนี้ไปสาปลาเอาหอยเด้อ <laughs> ไปสาปลาเอาหอย กับปูมาดอง
บ่แม่น บอกว่าแม่เธอว่าแม่อยากหอยเด้
เออตรงกับแม่แล้วอยากอีหลีแล้วก็จะได้กิน แยกขากัน ปลาคอตัวนี้ก็มาติ่งเพิ่งเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะเฮ็ดดังไว้เนาะ
หอยได้หลายอยู่ตัวว่าปูได้หลายอยู่ แต่ว่าต้องขังก่อน ดูเอา
เนาะ
เนี่ยไปเปลี่ยนสีแล้วดินะไปยุ่งมังน้ำใสนะเปลี่ยนสีเลย
เป็นสีขาวแล้วติ
เด็ดปูออกซะดิค่ะ ล่างสุดตมออกน้ำเพิ่ง หอยเขาก็ได้หลาย นี่ยัง
ปลาเข็ง
บอก โอ้ปลาคอได้สองตัวซะเถอะ นี่ปูค่ะ ได้ปู แล้วก็ได้หอยเนาะค่ะนี่พี่น้องปลาก็ได้อยุ3-4ตัวก็จะไปปล่อยแล้วค่ะหอยนี่ก็ไปต้มล่างดีๆแล้วขังไว้แล้วก็ไปต้มเนาะค่ะเนี่ย
เดี๋ยว
งามอยู่ดิ ว่าเราก็ล่างกัน ที่ได้ล่างกะละมังเอา ที่ได้ล่างกะละมังนั้น ไม่ได้หลายอยู่
โยกอีกบ่
ล่างอีกแล้ว เธอก็มีสามมาไว้อยู่เนาะเธอ สามอีกหน่อยจริงๆนะเธอล่างไว้หรอก นี่แต่ไว้ค่ายเพิ่นขายดิน ปูนะเขาก็ไปดอง นี่หอย หอยนี่สิล่างจากดิน แล้วค่อยสิขังอีกรอบนึง พี่น้องเพิ่นมาอยู่ว่าบ้านเพิ่นบ่ขังเนี่ยเพิ่นตำบักพริกใส่รถซั่น เราเสริมก็เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เด้ค่ะแต่ว่ายังบ่ได้พิสูจน์เองจักเทื่อเนาะ อันขังไว้จังซี่รู้สึกว่าดินเพิ่นออกดีก็เลยขังไว้ ไม่น้อยๆก็เสียไปปล่อยน้ำ เอามาเหมิดตึ้ง ถ้าแม่นว่าเพิ่นใหญ่เนาะเธอเนาะไปอยู่สาเฮากันเอามาก้อยมื้อละ10กว่าหน่วย20กว่าหน่วยก็ได้เพิ่นว่าถ้าแม่นเพิ่นใหญ่เหมิดแต่ว่า
แม่น
ขอเด้อพี่น้อง นี่สิขังไว้ ขังหอยอย่าใส่น้ำหลายเด้อค่ะใส่จังซี่นี่หอยตายนี่ใส่น้อยๆพอเพิ่นเกลี่ย ใส่จนนี่พอ นี่คนรวมเขา เก็บหอยค่ะ นี่พี่น้อง
เก็บหอยเก็บปูครับ
เก็บหอยได้หอยได้ปูมื้อนี้
ได้ต้มใหญ่ตัวนี้
โอ้ คุณน่ะไม่ได้หน่อยๆดิพี่น้องคุณ
ได้ต้มนึงเยอะ
ค่ะ นี่แหละค่ะผลรวมมื้อนี้เนาะค่ะก็ได้หอยแล้วก็ได้ปูนี่ล่ะพาพี่น้องไปซาปลาเด้อค่ะแต่ว่าปลาเขาก็บ่ได้หลายมื้อนี้ได้สี่หาตัวก็จะไปปล่อย ปลาคอปล่อยบ่ได้เด้อค่ะ จังใดก็ฝากไว้นะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเด้อค่ะคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้สักนิดแหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เราเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ